สวัสดีค่ะ มื้อนี้เลี้ยงงัวยามค่ำเด้อจ้าเด้อ เลี้ยงงัวยามค่ำจูงให้เพิ่นกินหญ้าก่อนจักแป๊บหนึ่ง จั่งสิได้เอาเข้าคอกไป ให้กินฟาง นี่แม่ชาโลเลเพิ่นท้องนำเด้อจ้ะ แต่ลูกเพิ่นก็ยังกินนมนำเนาะ ลูกก็ห้าหกเจ็ดเดือน แปดเดือนนั่นแหละลูกเพิ่น เจ็ดเดือนแล้วเพิ่นก็ท้องตั้งแต่ลูกเพิ่นสามเดือนสี่เดือน เลี้ยงเพิ่นแหน่จูงให้เพิ่นกินแหน่ ตัวเพิ่นก็ตัวเพิ่นก็ไปให้ลูกกินนมอยู่เพิ่นให้ลูกกินนมนั่นก็ท้องคือกัน <coughs> อืม กินอยู่ซื่อๆกินแหน่เออกินแหน่ติล่ะ จั่งสิได้กินนั่นนั่น อื้อหือ หญ้างามงามบ่อยากกินเดะ ไป อยากสิกินหญ้าเด้ ให้กินหญ้าแหน่เล็มๆแหน่ลูกหลาเอ้ยแฮ่งจ่อย บ่ได้มีเวลาเลี้ยงเพิ่นไปหาขาย ลอตเตอรี่ไปผูกไว้กินฟางไว้หมดมื้อหมดวัน มันบ่มีหม้องเลี้ยงจ้ะ คันเอาไว้ในคอกก็กินฟางคือเก่า ออกทางนอกกินฟางคือเก่า ได้ให้กินฟางไป ซามได้เกี่ยวข้าวแล้ว ใกล้สิแล้วแหละข้าว สุกผึบพร้อมกันบ่โดนก็ได้เกี่ยวแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวนั่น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  ไปพุ่น <coughs> ให้ลูกให้กินนมเขาก็บ่อยากให้ลูกกินนมเนาะมันท้องใหญ่อยู่ หัวอาหารก็เบิด บ่ได้ให้กิน เบิ่งเด้อ เอฟ ซี เบิ่งงัวจ่อย งัวจ่อยอยู่นี่ งัวจ่อยงัวแห้งมันบ่ได้กินหญ้า ลูกมันก็กินนมนำแหละมันเป็นแม่ลูกอ่อน มันก็เลยผอมแหน่เรื่องลูกกินนม แม่บ่ให้กินบ่ได้ก็ดูดกิน ทางนี้บักดาทางนี้บักน้อยๆมา หาแม่เร็ว พญางัวมาพี่ มาเร็วหาแม่เร็ว มาลูกมา หลบไปทางพุ่นเอาหลบไป หลบไปไป พุ่นเพิ่นย่างมาหาแม่พุ่นเพิ่นเพิ่นไปแล้วพุ่น พญางัวหน้าด่างพุ่น ไปไปอยู่พุ่นแหละไปอยู่ ลานเฟืองคอกเฟืองพุ่นละ กินไปลูกกินไป กินหญ้าลูกกินหญ้า ปิ๊ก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  โอ้มาคำคัก จ้าถ่ายรูปงัวก่อน เอาคลิปถ่ายรูปงัวก่อน ถ่ายคลิปเลี้ยงงัวก่อนจ้า ถ่ายคลิปเลี้ยงงัวก่อน ทางใดต่อบัดนี้
เอาเขาไปให้แม่อีปัน
เออบักคุ้มค่า <coughs> ฮะ บันไดเออเออมาวะ <coughs> หยุด กินอยู่แถวนี้แหละ มันไปทางใดแล้ว กินได้จักคำจักหยังก็จั่งดี วนไปวนมาเด้อ กลับมาทางนี้บางน้อยๆมา เฮ้ย อืม <coughs> จ่อย แต่กินหญ้าดี คันไม่ได้ปล่อยเลี้ยงเขาก็กินอยู่ ออกมาแล้วสองตัวออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วพี่กับน้องออกมาแล้ว อืมออกมายัง อย่านะมึง หยุด มา นี่สิไปใส่มา ไป มามามา อืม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  อืมอืมอืม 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 มามา มาลูกมามามาเร็ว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 เก่งเก่งเก่ง เออมาลูกมามา เออเอามันหูได้ฉลาดเด่น มาลูกมากุมภามา เออกุมภาเดินกับแม่มาเลย แม่จะมาให้กินทางนี้ กุมภาลูกแม่ นี่นี่นี่ นมกินดีไหมล่ะ ไม่ต้องเข้าคอกลูกมาทางนี้ไม่ต้องเข้าคอก เออลูกเออนี่แหละนี่แหละเออกินนี่แหละ อืม